โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA Online สี่กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็มาลง rank แล้วก็มา เล่นกิจกรรมกันนะครับแต่กิจกรรมนี่คือผมเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่าคลิปมันยังไม่ได้ลงไงแล้วก็เอามาลงในคลิปนี้เลยละกันนะครับผมได้กองหน้าตัวใหม่มาแล้วด้วยตอนนี้ ดาโวซูเคอร์นะครับเป็น full อาร์เซนอล นะครับผมก็เล่นได้สองเท้านะเท้าซ้ายขวา ยิงดีเหมือนกัน แต่ข้อเสียก็มีโอเคเดี๋ยวเราไปลง rank กันก่อนดีกว่า อะไรเนี่ยโอ้จะกดลง rank เพื่อน มานะครับ ranking match นี่นะครับอาร์เซนอลเราชุดไร้พ่ายยังไม่แพ้ใครเลย เล่นมาสี่นัดนะครับเสมอหนึ่งชนะสามโอเคได้โอซิลมาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้คือแบบกำลัง full team มานะครับ คือแบบอย่างโหดตอนเนี้ย อาร์เซนอลชุดไร้พ่ายอันนี้ชุดไร้ชนะว่ะปารีส <laughs> ปารีสชุดไร้ชนะไอ้เหี้ยไม่ชนะใครเลยวะมา ไม่ได้สนใจ แต่กิจกรรมกระดานนี้ผมไม่แนะนำให้เติมนะแต่ถ้าเติมจริงๆผมว่าเติมสักสักร้อยหนึ่งอ่ะพอสวยสักห้าสิบบาทสักร้อยหนึ่ง ห้าพันอ่ะสักห้าพันสักหนึ่งหมื่นอ่ะเออมันสวยพอดีไง ถ้ามันได้มันก็ได้ดีไปเลยนะครับได้เป็นพวกไอคอนบวกแปดอะไรพวกนี้ นะครับแต่ถ้าแต่ถ้ามันหมุนหมดกระดานนะผมมองว่ายังไงก็เกลือนะครับ ไปเอาเล่นกิจกรรมอื่นดีกว่า นะครับเสียงมันแปลกๆไหมเนี่ยผมว่าเสียงแปลกๆนะ แป๊บหนึ่ง กูลงแรงแล้วด้วยไงกูจะไปเช็คเสียงตรงไหนอีกนะ โอเค มาโอซิลนี่ส่งดีมากเลยผมชอบมากเลยปีนี้ ใครหาโอซิลแบบ ใครหานักเตะแบบส่งบอลดีๆนะผมแนะนำเลยโอซิล แทงโคตรดีอะกูโดนแล้วใช่ไหมเนี่ยแป๊บเดียว
คริสเตียโนโรนัลโด
ยัง
เซฟได้
ดวงยังเป็นใจอยู่
สุดยอดจริงๆ
ไป ไป ซูเคอร์นี่ไม่ค่อยวิ่งนะครับข้อเสียของมันไม่ค่อยวิ่งแล้วก็ ช้าช้าแล้วก็ไม่แข็ง แต่เรื่องอื่นนี่คือแบบ
โมดริช
น้องๆยูซีอ่ะบอกแค่นี้แหละสองเท้าเหมือนกัน นะครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เรื่องอื่นก็พอได้อยู่ แต่เรื่องความไวความแข็งนี่ไม่เฟียว ไม่แนะนำนะครับใครที่แบบหา มันคนละทรงกันเลยอะกับอองลีผมไม่ค่อยชอบไง
โอซิล
ไปแล้วโอเค
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
ไปแล้วมาแล้วหนึ่งเอ้าล้ำ
และนี่เป็นประตูครับ
โอ้โห ล้ำอะไรอ่ะ
จริงๆนะครับน่าจะ
<laughs> โอซีโอซิลอะกูดีใจไปแล้ว
เป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วหรือเปล่านะครับ
มาล้ำอะไรเนี่ย
ดูจากภาพช้าแล้วก็ต้องถือว่าโอ้โหยกมือขึ้นมาได้
โอ้โห แล้วเสียงมันแปลกๆเปล่าวะ ไม่รู้อะแต่ผมอัดอยู่ตอนนี้มันเสียงมันแปลกๆช่างมัน
โมดริช
โอ้โหแทงหลุดแทงหลุดเหมือนกันว่ะ
เอดานอซา
บอลผ่านมาแล้ว
อาซา อาซา
และเขาก็ยิงเลยครับ
โอเค ได้อยู่
ลูกนี้บอลไปชนเสาไปอีกครับ
ทีมเขาไม่คม ไม่คมก็นอนดมหญ้าไปดิ คนละคนละเกมละไอ้เหี้ยไปดูดิแทงหลุดแทงหลุดอะครับ
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
แทงหลุดแทงหลุดอะครับโอ้โห
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอเค ยังได้อยู่
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ก็ยังแข็งอยู่นะไปดีใจกับกล้องนิดหนึ่ง โอ้โหมาเจออาร์เซนอลชุดลายพ่ายเรา ก็ธรรมดา
โอ้โหจังหวะ จบลูกนี้เฉียบขาดสุดๆครับ
ธรรมดานะครับ โดนยิงเป็นเรื่องธรรมดาไอ้น้อง
เป็นเรียกเสียบมุมประตูเข้าไปครับ
อย่าไป อย่าไปร้อนโอ้โห
โอ้ยิงได้ทรงพลังจริงๆครับลูกนี้คมกริบครับ
เล่นมาลูกนี้
มีความแม่นยำจริงๆครับ
เล่นมาลูกนี้มันจะวิ่งอีกแล้วไง
เรียกเข้ามุมประตูเลย
โอ้โห ทีมมันก็แทงหลุดแทงหลุดเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ เน็ต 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 เน็ตอะไรเนี่ย อะไร เอ้า ฟาวอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เน็ต เอ ไอ เอส ไอ้เหี้ยล่อกูอีกแล้ว ได้อยู่
โมดริช
บอลกลับไปที่อังเคิลดิมาเรีย
ได้อยู่โอเค จะมาวิ่งยัดแคมเบลเรา มันก็ไม่ใช่เรื่อง มันก็ไม่ใช่การใช้งาน ไป โอ้โห ได้อยู่
โอซิล
นึกว่าไม่ได้ เอ้า โอ้โห อะไร ต้องยิงสองเม็ดก่อนนะครับไว้ใจไม่ได้
มิเกลเอสเซียน ดิมาเรีย
แรงก็ไม่ใช่แบบ มันก็ไม่ใช่เล่นไม่เป็นหรือว่ากากนะครับ เล่นเป็นเลยแหละพวกเนี้ย
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
ไม่กากด้วยผมบอกตรง ไม่กากด้วยเอ้า
เปเป้
โอ้โห พี่แกก็ไม่เข้าบอล ถ้าเข้าบอลนี่ผมพลิกหลุดเลยอะ สวย ได้อยู่แหละมั้ง ได้อยู่แหละมั้ง โอเค อาซา
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
อาซา อาซา ไปก่อน ไปก่อน เอ้า โอเค
มา
หมดเวลาไปนะครับในครึ่งแรก เราก็อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์
และตอนนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มต้นเกมในครึ่งหลังของเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับ
ถ้าเยอะละน้อง โดนแน่ จะมีประตูหรือเปล่า เจอกับอาร์เซนอลชุนไร้พ่ายเรานี่ยากจะต่อกร วิ่งไม่วิ่งไม่ได้นะครับ ยิงได้ยิงไกลอย่างเดียว ยิงไกลยอมรับว่ามันดีจริง แต่ลูกอื่น ลูกแบบอื่นนี่คือแบบ
ถือว่าเขาเข้าสกัดได้ถูกจังหวะพอเหมาะพอดีเลยนะครับ
ไม่ไหว นะครับแต่ถ้ายิงไกลนี่มันเฟียว
ลูกนี้ไม่ฟาวครับเสียเป็นลูกเตะมุมเท่านั้นครับ
มงออกไปก่อน เอ้ย
รับได้เลย
เฮีย ตกกาใจ ตกกาใจ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว เอ้า ไอ้เฮียจับบอลพลาดอีก
เรียกไปได้สวยเลยครับ
ได้อยู่
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ
ได้อยู่ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว โอ้โห หลุดไหม หลุดไหม
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ไม่ต้องถาม ไม่ โอ้โห
เราจะเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่ามันฉลับผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุม
เฮ้ย นะครับซูเคอร์นี่ได้บอลคือยิงยิงไปเลยนะครับเพราะว่ามันสองเท้า สองเท้ามันไม่ก้าวร้าวแน่นอน หลอก หลอกจะส่ง แต่ก็เปิด
ลูก้าโมดริกครับ
มาครับ
เปลี่ยนขึ้นหน้าไป
ซูเคอร์มงดีด้วย เออ ข้อดีมันคือมงดีด้วยนะครับ
โอซิล
โอ้ โอ้โห
หนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับ
ตัดบอลอะไรไม่ได้ดูทิศทาง
พลาดแล้วก็ บอลไปได้
ทิศทางสว่างสวัย
ดิมาเรีย
เอ้า ไอเฮียนี่ถ้าแตะบอลพลาดนี่คือจบเลยนะครับ มันวิ่งช้ามากเลยเบยารินปีนี้ ละตัวแบบอ่อนปวกเปียกไอสัตว์
มาเลยครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
อ่อนปวกเปียกเหมือนขนมเปียกปูนเลย
แม่ประสัง
เอ้ยโอเค
และเขาก็ยิงเลยครับ
เอ้ย เอ้ย โดนแล้วกู โอ้โห
เอเดนาซาทำได้ครับ
ยากจะต้านทานไอ้เหี้ยขนาดนี้
นี่เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับ
ขนาดนี้มึงยิงกูดีๆก็ได้ โอ้โห
โอ้โหนี่เป็นจอมสังหารตัวจริงเลยนะครับจังหวะนี้ชาร์จเข้าไป
เบยารินทำพิษแล้วไง เบยารินมันทำพิษแล้วไง โอซิลกูอยู่ไหนเนี่ย โอซิลกูอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้แหละ
โอ้เล่นรับส่งบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับ
ไม่รู้แหละไม่โอ้โห สู้ไม่ได้เลยอะความแข็งมัน
ได้แต่ยืนชิงบอลเลยครับตอนนี้
โอ้โห มันแข็งอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย กูนึกว่าเหล็กโอ้โห
มิเชลเอสเซียง
โอเคได้อยู่
ผู้รักษาประตูครับที่เซฟได้ครับ
เหมือนเอาเหล็กมาเบียดกับไม้อะคิดอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งบ้าแต่ไปชนกับกองหลังเขาอะ
มาเซโล
มีลางสังหรณ์แปลกๆด้วยไง โอเคว่าแล้ว
และลูกยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วไง โอ้โห ดี ดี
ริคาโดกาก้า
เฮ้ย
เปเป้
โอ้โห เปเป้ปออะไร ปอสอง <laughs> ทุย เอ้ย
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
ดูเน็ตบ้าอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอส
ก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ
เอาหน่อย โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย สวย โอ้โห วิ่งไม่ทันด้วย เฮ
การเข้าไป้ช่วงชิงบอลที่สุดยอดครับโอ้โหเยี่ยมครับ
ย แม่งไม่ไหวไง ข้อเสียมันก็มีนะครับ ไอ้เหี้ยมันจะไปดีเหมือนโดอ้วน มันก็ไม่ใช่
บุตราเกนโย
โดอ้วนนี่คือข้อเสียแทบไม่มี
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
โอเค แม่งทำไปทำมาแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ลูกเตะมุมครับลูกนี้กาก้าจะเป็นคนจะเตะเอง
สกอร์มันแพ้รัวๆนะ แพ้กับเสมอรัวๆ แต่เรานี่ชนะมารัวๆ
ดีครับ
เกือบ
พยายามอย่างหนักครับที่จะทำประตูให้ได้นะครับมีพยายามม้วนขึ้นนำให้ได้
โอ้โหเอาไงดีวะ เวลาก็จะหมดแล้วนาทีปรับทำงานหน่อย เก้าสิบบวกสามนี่แหละพี่ชอบ
โอ้นี่เป็นลูกสูบเลยนะครับพลาดไปได้ยังไงครับจังหวะนี้น่าจะยิงประตูได้ครับ
ไป ไป ไปเร็ว เก้าสิบบวกสาม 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 โอเค
น่าจะได้ครับลูกนี้
โอเค โอเคเก้าสิบบวกสามมันเอาอีกแล้ว
และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
นาทีบาปมันทำงานไงเล่า
นี่เป็นเกมที่
เวลานี้มันคือเวลาของพี่ไงน้อง
ได้ดีสำหรับเขาเลยนะครับเพราะอย่างยิ่งกับการที่
<laughs> เจ็บใจเลย
เขาเป็นฝ่ายออกนำ
ใครโดนก็เจ็บใจ
เป็นฮีโร่ของทีมได้ครับ
โอเค นะครับ <laughs> ไปตัดเข้าไปดูกิจกรรมกันดีกว่าครับผมไป มาครับผมเล่นกันต่อนะ กิจกรรมนี้ มันค้างคาใจอยู่ผมไปจัดมาอีกสามร้อยนะครับ ก็ตีเป็นประมาณ สามหมื่น แล้วกัน เดี๋ยวผมล็อกอินแป๊บหนึ่ง มาครับผม โอ้โห โคตรคาใจเลย ผมไปเติมมาอีกสามร้อยนะครับ รวมเป็น ห้าหมื่น แล้วนะ ห้าร้อยแล้ว โอ้โห ได้มา สามหมื่น กว่านะครับ ก็มาเอาเลย ขอไอคอนสักใบเดียวเนี่ย บวกแปดกับไอคอนเนี่ยได้ปะ ขอแค่สองอย่างนี้พอเลย คือแบบจากเกลือจะอะไรค่อยว่ากันนะครับ ไปเลยดีกว่า ขอร้องล่ะ ไอคอน ไม่เคยได้เปิดไอคอนเลย โอ้โห กากสุดอีกแล้ว สองหมื่นห้า แล้วไม่พอแล้วด้วยไง แล้วเหลือ สองหมื่น โอ้โห ไม่เติมละ พอละ ไอ้เหี้ย ถือว่า มาเติมแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเปิดการ์ดละกันนะครับ ผมมีกิจกรรมแลกเชลอยู่ด้วยนะ มานะครับ ผม ผมก็นึกว่ามันจะพอไอ้เหี้ย เอ้ย เติมมานี่นะครับ กิจกรรมแลกเชล อันนี้แลกเชลเดี๋ยวผมค่อยเปิดนะ ไม่เกี่ยวกันอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเปิดกิจกรรมสัก เปิดสักนิดนึงแล้วกันนะครับ การ์ดผมดองมาด้วยไง ผมดองไว้ด้วยการ์ดนะครับ มา ได้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้แลกเชลครบห้าร้อยบาทนะครับ ผมยังเซ็งเลย เดี๋ยวเปิดอันนี้ไปก่อนอะไรก็ไม่รู้ นะครับ staff code อ่ะ special code มา เปิดการที่ได้มาใบนี้ แล้วก็เปิดอีกหนึ่งใบคือใบนู้นนะครับ เนี่ยใบนี้เปิดสองใบแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาเปิด ค่อยมาลุ้นกัน เฮ้ยอันนี้ไว้ทีหลังนะครับ บวกห้าถึงบวกเจ็ดได้ลุ้นอยู่นะ ถ้ามันออกปีดีนะ เทนนิสกากมากเลย มาไม่ต้องคัดต้องอะไรทั้งนั้นแหละ กดเลยนะครับผม ขอตัวเป้งๆอ่ะ ตัวใช้งานอ่ะ จัดมา อาร์เซนอลนะ โอ้โห มาดริดอีกละ เบอร์สิบ อาซา ลูก้าโมดริกว่ะ มา แปดสิบกว่าล้าน ใครรับบอกผมได้นะ เดี๋ยวจัดบวกห้าให้ ไป ก็ได้อยู่ ลูก้าโมดริกนะครับ เดี๋ยวมาเปิดตังก่อนนะครับ อันนี้ตังจากการแลกเชล หลักร้อยล้านอีกละ โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ ดูดิ ร้อยล้านพอดีเป๊ะ โอ้โห มหัศจรรย์ว่ะ มา แล้วก็มีใบนี้ด้วย เดี๋ยวเก็บไว้เปิดนะครับ แล้วก็ใบนี้ โอ้ มีลุ้นบวกห้าด้วยสองใบ เรามาลุ้นใบที่เรามาเล่นกิจกรรมดีกว่านะครับ ผมบวกห้าถึงบวกเจ็ด ขอเป็นปีแคปหลายเหี้ยขอร้องละ ปีแคปนะ ขอตัวดีๆเลยอ่ะ ให้กูได้ดีๆกับเขาบ้าง เออ ไอ้เหี้ยมึงได้แต่เกลือเกลือมันก็ไม่ไหวนะ ไป ดูปีก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาลุ้นตัว มาลุ้นธงชาติ โอ้โห โอ้โห มันเอาอีกแล้วไง มันล่อกูอีกแล้วไง โอ้โห โอ้โห ร้อยเจ็ด สองพันล้าน บวกเจ็ด แล้วจะให้กูมาบวกแปดว่างั้น อืม ไม่เอาไอ้เหี้ย กูไม่บวกอ่ะ นะครับ คลิปนี้มัน มันกับคลิปนู้นมันคนละคลิปกันนะครับ ที่ผมเปิด แต่มันอัด ผมอัดต่อกันนะ อัดต่อกัน ผมขายแล้วกัน ขายสูงสุดไปเลย ผมอัดต่อกัน แต่ผมมาแยกนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ในบวกแปดแสนศาสตร์หรือจะเป็นอะไร ค่อยมาดูกันนะครับผมไปละ บ๊ายบาย